น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัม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 บาลา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Tom Lecker วันนี้เราจะมาแจก mod skin กันครับผมนี่แบบนี้เลยครับไง จะซูมไปใกล้ๆนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ดูไปดูมานี่คล้ายอ่าอะไรนะพี่แบงค์วงแคทเหมือนกันครับเนี่ย <laughs> เอาอีกนิดนึง นี่โอเคนะครับ มุมนี้มันได้จริงๆโอเคไปเลยครับ นี่อะไรเนี่ย โอ้ภาพก็ไม่ชัดเลย เอาเรื่องไปนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ War of Roleplay นะครับผม ใครที่อยากเล่นก็สามารถโหลดได้ทั้ง ในคอมแล้วก็มือถือครับผม mod ของ Android ครับผม ไม่ Android ก็ iOS โอเค อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ อยากได้ skin เท่ๆหล่อๆแบบนี้ก็ เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆครับผม ถ้ามีนะ โอเค ก็วันนี้ก็ ลากันไปก่อน โอเค หน้าท่านผู้ชมหน่อยดีเออ อึ๊บสวัสดีครับ อ่า